สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง HappylifebyRainbow อีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ลุงกับมาอีกในมือนึงแล้วเนาะค่ะก็คือมาว่าเฮ็ดหยังคอนเทนต์ของลุงมื้อนี้ลุงมีคอมเมนต์หลายว่าเอิมน้องลุงช่วยโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าอ่าที่สวิตเซอร์แลนด์น่ะเขาแบบว่า ค่าครองชีพผักผลไม้เนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยราคาเขายังไงใช่ไหมคะลุงมีคอมเมนต์หลายค่ะลุงก็เลยมื้อนี้ลุงมีโอกาสได้ไปตลาดตลาดก็คืออันนี้ของลุงในการซื้อครั้งนี้เป็นการซื้อที่แบบว่า อันนี้ก็คือแค่คาบว่ามื้อเช้าเอ้ยมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นนะคะอันนี้คือคือมื้อหนึ่งของลุงที่แบบว่ากินแบบใดใส่เงินซ้ำใดในมื้อหนึ่งอะนะจ๊ะอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะไม่ได้เป็นการโชว์รวยอวดรวยอวดเงินอวดทองอวดอีหยังทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้เป็นการให้รู้ว่า ค่าครองชีพสวิตเซอร์แลนด์เขาเจ้าต่างกับบ้านเฮามีแต่คนบอกว่าเออสวิตเซอร์แลนด์ค่าครองชีพแพงมากสูงมากคือสูงแบบใดอะไรยังไงลุงก็บ่รู้หรอกจ้ะคือแบบการว่าค่าครองชีพสูงของแต่ละคนน่ะมันก็ มันบ่คือกันเนาะจ้ะแล้วแต่ว่าผู้ใดมีมีอ่าว่ามี power มีพลังในการจ่ายซ้ำใดมันสิแพงซ้ำใดนั่นก็คือของแต่ละคนเนาะบางคนเขาเจ้ารายได้หลายเขาเจ้าก็อาจจะว่าค่าครองชีพก็ธรรมดาบางคนก็คือแบบมันก็มีหลายระดับเนาะก็คือว่าบางคนค่าครองอ่าเงินเดือนเพิ่นบ่หลายเขาเจ้าก็สิมีแบบว่า ก็สิว่ามันแพงจังซี่เนาะแล้วแต่คนแต่ว่าอันนี้ลุงเอามาโชว์บ่ได้เป็นดราม่านะจ๊ะบ่ได้ว่าอวดรวยอวดนวลอวดนี่อีหยังทั้งสิ้นแต่ว่าให้เบิ่งเปรียบเทียบว่าของบ้านเฮากับของอันบ้านเพิ่นมันต่างกันจังไดเนาะ อันนี้ก็มาเริ่มต้นที่แบบว่าข้าว ข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลิบ้านเฮานี่อันกิโลนึงอันนี้หนึ่งกิโลกรัมนะจ๊ะมาจากประเทศไทยนะจ๊ะอันนี้มาจากประเทศไทยโคราชบ้านเฮานะจ๊ะอันนี้หอมมะลิลุงซื้อมาสามฟรัง สามจุดสี่ศูนย์ ฟรังสามฟรังตอนนี้เงินฟรังมันอยู่ที่ว่า ค่าเงินขึ้นค่าเงินลงนะจ๊ะแต่ว่ามื้อนี้ลุงเช็คเงินฟรังอยู่ที่ยี่สิบเออสามสิบห้าบาทหนึ่งฟรังสวิสอยู่ที่สามสิบห้าบาทไทยนะคะหนึ่งกิโลก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบบาทนะจ๊ะ สำหรับข้าวหอมมะลินะจ๊ะแล้วก็นม นมอันนี้นะคะหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรอันนี้ลุงซื้อสามจุด สามจุดเจ็ด สามจุดเจ็ดศูนย์ฟรังก็สิอยู่ประมาณอ่ะแปดสิบบาทเนาะอันนี้ก็ประมาณเจ็ดแปดสิบบาทบ้านเฮาแล้วก็ซีเรียลซีเรียลของเขาอันนี้อยู่ที่สาม สามฟรังสามกว่าพุ่นละอ่ะราคาลุงไม่ได้แบบว่าเป๊ะๆนะจ๊ะขอโทษขออภัยอยู่ที่สามฟรังกว่าสามฟรังกว่ากับประมาณเจ็ดสิบแปด แปดสิบบาทประมาณนี้นะจ๊ะ อันนี้หมูสิบห้ากรัมเองอยู่ที่อยู่ที่ราคา ห้าจุดเจ็ดศูนย์ ฟรังนะคะกเกษียณคูณเอ่อคูณสามสิบห้าบาทเข้าไปนะตอนนี้มันอยู่ที่สามสิบห้าบาท นี่คือหมูได้นิดเดียวนะจ๊ะบ่ได้หลายได้และส่วนนี่ก็คือกระดูกนะพี่น้อง จะมีเนื้อเนื้อตรงนี้แล้วก็กระดูกตรงนี้ข้างในก็เป็นกระดูกอันนี้เป็นสองชิ้นกระดูกกระดูกกระดูกก็บ่ได้หลายแห้งหรอกแต่ว่าลุงมันก็สิหนักกระดูกกระดูกหนักแห้งอยู่เด้บ่แม่นว่าบ่หนักอยู่ที่หาฟังจ้ะ แล้วก็อันนี้เป็นหมูบดลุงสิเอามาเฮ็ดเกี๊ยวลุงสิเอามาห่อเกี๊ยวลุงซื้อแผ่นเกี๊ยวมาหมูบดอยู่ที่ สี่จุดสี่ศูนย์ ฟรังก็คูณสามสิบห้าบาทเข้าไปจ้ะก็สิประมาณเอ่อร้อย ร้อยห้าสิบบาทเนาะอันนี้ร้อยสี่สิบห้าสิบบาทแต่มัน มันหน่อยมากมันน้อยๆนะจ๊ะมันไม่ได้เยอะมากนะแผ่นเกี๊ยวแผ่นนี้เด้อแผ่นเกี๊ยวแผ่นนี้มาจากประเทศญี่ปุ่นจ้ะพี่น้องค่ะแผ่นเกี๊ยวแผ่นนี้กับเอ่อสองฟัง เอ้ยสองเกือบสามฟังพุ่นละจ้ะ กะราคาประมาณนั้นล่ะ สามฟังสามห้าสิบห้า ประมาณร้อยห้าสิบบาท บ่แม่นถือคือกัน และกะ วุ้นเส้นลุงซื้อมา หนึ่งจุดหนึ่งจุดสามห้า ฟรังก็สิประมาณสามสิบหกบาท แล้วก็อืม บักแลดิส บักแลดิส หนึ่งจุดสามศูนย์ ฟรังอันนี้ถือว่าบ่แพงก็ประมาณสามสิบห้า สามสิบหกเพราะลุงเคยซื้ออยู่บ้านเฮาบักแลดิสลุงซื้อประมาณนี้แหละจ้ะสี่สิบกว่าบาท สี่สิบกว่าบาทแล้วก็อันเนี้ยอยู่บ้านเขาคือเขาปลูกหลายก็สิเขาปลูกหลายแต่ผักบ้านเขาส่วนมากสิเป็นออร์แกนิกนะจ๊ะคนสวิตเซอร์แลนด์เวลาซื้อของอ่ะเขาจะเบิ่งเขาจะเบิ่งป้ายเบิ่งอีหยังเขาว่าเป็นออร์แกนิกบ่เขาจะมีแบบว่าถ้าบ่ออร์แกนิกเขาก็สิบ่ค่อยซื้อจังอันคุณผู้ชายบ้านนี้คันเขาเราไปซื้อของเราจะเลือกซื้อเฉพาะที่เป็นออร์แกนิกแล้วจะแบบว่าแพงซ้ำใดก็ซื้อคือแบบว่าขอให้เป็นออร์แกนิกขอให้เป็นสุขภาพของบ้านเขาเนาะและบ้านเขาสิบ่ค่อยใส่สารเคมีนะคะบ้านเขาจะไม่ค่อยใช้สารเคมีไม่ค่อยอะไรเลยยังงัวนี่ก็สิปล่อยให้แบบว่า งัวบ้านเขาสิปล่อยให้สบายๆเดินชิวๆข้างนอกสวนภูเขาเล็มหญ้าแล้วเขาสิบ่ให้กินแบบสารอีหยังที่เร่งโตเร่งอีหยังจังอย่างบ่ใส่เลยจ้ะเขาจะให้เป็นแบบว่าอืม เขาจะให้เป็นแบบอิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังวะ ให้เป็นแบบธรรมชาติที่สุดให้งัวมีความสุขที่สุดว่าซั่นเนื้องัวเขาสิแซ่บแฮงพี่น้องเนื้อเนื้องัวของสวีดน่ะแซ่บแฮงลุงมักกิน แล้วก็มีหัวหอมหัวสำหรับอืม ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ อันนี้บ่พอหนึ่งฟังบ่ถึงหนึ่งฟังอันนี้เจ็ดสิบเส้นบ้านเขาเนาะ อันนี้คือหัวหอมสองหัวลุงซื้อมาลุงสิเฮ็ดเปรี้ยวหวานกินนะคะพี่น้องอันนี้เป็นต้นหอมญี่ปุ่นเหมือนกับต้นหอมใหญ่นะจ๊ะเป็นหอมใหญ่อันนี้ลุงซื้อมา หนึ่งจุดสามศูนย์ ฟรังก็ประมาณเอ่อสามสิบ สี่สิบบาทนั่นแหละสามสิบห้า สามสิบหกบาทประมาณนั้นนะจ๊ะประมาณนั้นอันนี้คือต้นหอมอันนี้คือปริมาณที่ได้เนี่ยคือหลายบ่ถามว่าหน่อยก็ลุงก็ว่าบ่หน่อยแต่ว่าสำหรับสามสิบ สี่สิบบาทลุงก็ว่ามันแพงเฮินบ้านเฮาก็สิประมาณสิบบาทยี่สิบบาทประมาณนี้เนาะก็ต่างก็เฮาถามว่า double price แล้วจะเบิ้ลราคาเลยแหละลุงว่า อย่างมะนาวลูกนี้มะนาวลูกนี้หนึ่งฟรังนะคะบางบางนาวแต่ว่ามันก็น้อยใหญ่ลูกใหญ่แต่ไม่มีน้ำ เป็นมะนาวที่ลูกใหญ่ที่น้ำหน่อยที่สุด น้ำหน่อยมากอะที่บ่ได้หลายแต่แบบว่าหนึ่งฟรังหนึ่งฟรังกับสามสิบห้าบาทในตอนลุงเฮ็ดตอนนี้คือราคาเงินอยู่ที่สามสิบห้าบาทนะจ๊ะอ่าก็ได้บักนาวมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ได้อันบักพริกหยวกแดงเหลืองอันนี้อยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ฟรังนะคะสามสิบ เจ็ดสิบกว่าบาทแปดสิบบาทอาจจะประมาณเจ็ดสิบ แปดสิบบาทอันนี้ชุดนี้แปดสิบบาทแล้วก็บักแตงกวาบักแตงกวานี่สองร้อยห้าสิบกรัมสองร้อยห้าสิบกรัมลุงซื้อมาที่ราคา สองจุดเก้าห้า เหมือนกันจ้ะราคาซ้ำกันกับอันนี้ สองจุดเก้าห้า อันนี้ออร์แกนิกนะจ๊ะแล้วก็อันเนี้ยลุงซื้อมาลุงอยากกินอันนี้เป็นไส้กรอกเซเวลาเซเวลาที่ลุงเคยกินครั้งก่อนที่ลุงไปปีนนั่นปีนเขาแล้วลุงซื้อมาครั้งก่อนลุงซื้ออันใหญ่อันใหญ่สองชิ้นอยู่ที่ สี่จุดห้าเก้า ฟรังอันนี้อันนี้ชิ้นเล็กอยู่ที่ สองจุดสามห้า ฟรังนะคะ สองจุดสามห้า ฟรังกับประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบบาทประมาณนั้นแหละมั้งจ้ะเออประมาณนั้นแหละแล้วก็ลุงสิเอามาเฮ็ดยำลุงซื้อมาอันนี้ลุงสิมายำใส่แตงกวาลุงสิเฮ็ดคลิปคลิปต่อไปลุงสิเฮ็ดคลิปยำใส่แตงกวาอันนี้คือลุงสิเฮ็ดนี่คือลุงสิเฮ็ดผัดเปรี้ยวหวานอ้อแล้วก็มีสับปะรดกระป๋องอันนี้หนึ่งฟรัง หนึ่งจุดสามศูนย์ ฟรังก็อยู่ที่สามสิบ สามสิบหก สามสิบเจ็ดบาทนะจ๊ะนี่แหละค่ะคือราคาประมาณนี้อ่าทั้งเบิร์ดที่ลุงซื้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกชิ้นเนี่ยเนี่ยคือเบิร์ดที่ลุงซื้อเนี่ยกระจายไปประมาณสามสิบเออมีอันหนึ่ง อันนี้กับของกินที่บ่แพงพี่น้องของกินบ่แพงมีอันนึงแอบไว้คือแบบว่าบ่ให้เขาเห็นไปช็อปมื้อนี้เบิดห้าสิบเอ็ดฟรังพี่น้อง <laughs> ห้าสิบเอ็ดฟรังย้อนหยังลุงไปซื้อลิปสติกลุงไปแอบซื้อลิปสติกลุงไปซื้อลิปสติกอันนี้เป็นเป็นเอ่อที่เขียนขอบปากซื้อชิ้นใหม่นะจ๊ะลุงไปซื้ออันนี้อยู่ที่แปดฟรังแพงก็หมูแพงก็ไก่แล้วก็ลุงไปซื้อของเมเบลีนเนาะลุงไปซื้ออันนี้อยู่ที่สิบแปดฟรังสิบเก้าฟรังล่ะคือแบบว่าแอบบอกคุณผู้ชายบ่อยู่แต่เราก็บอกแล้วแหละว่าอยากได้หยังก็ซื้ออยากหยังก็ซื้อแต่ว่าลุงสิบ่ค่อยซื้อลุงก็เลยไปแอบซื้อมาลุงอยากได้สีสีที่ลุงใส่อยู่นี่จ้ะเห็นบ่ red wine หรืออีหยังก็บ่รู้นี่แหละสีนี่แหละแดงๆเนี่ยสีเดียวกันเลยเนี่ยใช้เลยวันนี้เนี่ยค่ะลิปสีนี้กับปากสีนี้อยากได้แห้งหามาโดนแล้วอยากได้สีแบบนี้ไหมคะก็เลยไปพอลุงก็เลยลุงก็เลยเอาเลยที่ลุงได้ของนะคะสรุปคือลุงได้ของอยู่ที่เนี่ยที่ลุงเห็นอยู่บนโต๊ะที่กองบนโต๊ะทั้งหมดนี้นะคะอยู่ที่ราคาห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดฟรังก็สิอยู่ราคาประมาณอ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเดี๋ยวนะเขียนไว้อยู่ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อยจ้ะอ่ะทั้งหมดเนี่ยคือประมาณพันแปดร้อยเนาะ นี่แหละจ้ะนี่แหละคือค่าครองชีพอันนี้คือลุงสิกินแค่สองคาบคือหนึ่งวันนะคะนี่คือลุงกินแค่สองคาบนะคือกินหนึ่งมื้ออุ้ยแต่ว่าตัดอันเครื่องสำอางลุงออกแม่นอยู่เลย <laughs> ตัดเครื่องสำอางลุงก็คือประมาณในค่ะในในหนึ่งวันของลุงที่จะกินกับประมาณลุงกินประมาณก็คือ แปดร้อยเก้าร้อยบาทอยู่สิประมาณนี้แหละจ้ะ ถามว่าแพงไหม กะสำหรับบ้านเฮาก็ถือว่าแพงแห้งสำหรับบ้านเขาเจ้ากะมันก็ลดหลั่นไปตามลดหลั่นไปตามรายได้เขาเจ้าเนาะจ้ะเนาะสำหรับลุงลุงก็ว่าแพงสำหรับหนึ่งวันจะกินแปดร้อยหรือพันหนึ่งก็ถือว่าแพงสำหรับลุงเนาะ นี่แหละค่ะนี่คือคอนเทนต์วันนี้ที่ทำวันนี้นะคะตอบคำถามเพื่อนๆที่เข้ามาถามแล้วก็อยากให้ทำเอาละค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังถ้าลุงสื่อสารผิดอีหยังผิดแน่ก็ขออ่าขอโทษขออภัยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้หน่อยนะคะเป็นเพื่อนกันนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย